สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องสิทธิเด็กนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหนังสือเรียน วิชาสังคมศึกษาของนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่2ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ คุณครูขออนุญาตตามงานครั้งที่แล้วนะคะ งานครั้งที่แล้วคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้า 16 นะคะ และ 17 แต่มีการสื่อสารผิดกันนิดหน่อยนะคะ คุณครูลืม สั่งหน้า 17 นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ ไปทำหน้า 16 และหน้า 17 เพิ่มนะคะสำหรับบางคนที่ยังขาดส่งและยังไม่ได้ทำนะคะ หน้า 16 และหน้า 17 ในแบบฝึกหัดนะคะ จะเป็นการเก็บคะแนนท้ายหน่วยที่ 1 นะคะ 10 คะแนนนะคะ แบบฝึกหัด
誰かの声がする。
หน้า 16 กับหน้า 17 จะเป็นหน่วยชี้วัด
誰かをずっと呼んでいる。
หน่วยการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะ
日の光が少しずつ空気を
ในครั้งที่ 1 เราจะเก็บคะแนนกันในหน่วยนี้ 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังอีกครั้งนะคะ ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 นะคะ ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดส่งย้อนหลังทุกคนนะคะสำหรับหน้า 16 และหน้า 17 นะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือสถานภาพนะคะ 1. ตำรวจ 2. การนับถือศาสนา 3. ตั้งใจเรียนหนังสือ 4. ได้รับสิทธิทางการศึกษาคำตอบข้อที่ถูกคือข้อ 1 นะคะตำรวจนะคะ มีบางคนตอบผิดนะคะข้อนี้ ข้อที่ 2 ในฐานะพลเมืองดี นักเรียนควรมีบทบาทอย่างไรคำตอบคือข้อ 3 นะคะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เพราะเหตุใดประชาชนจึงเข้าร่วมชุมนุมประท้วงการทำงานของรัฐบาลได้ คำตอบคือ ข้อ 1 นะคะ เพราะประชาชนมีเสรีภาพ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อใดคือสิทธิที่นักเรียนพึงได้รับ คำตอบคือข้อ 1 นะคะ ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ข้อที่ 5 ข้อใดเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่มีรายได้คำตอบคือเบอร์ 4 นะคะ เสียภาษีให้รัฐบาล ข้อที่
ตรงไหน
6 ถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่สังคมจะเป็นอย่างไรคำตอบคือข้อ 2 นะคะ สังคมเดือดร้อน ข้อที่ 7 ข้อใดเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีคำตอบคือเบอร์ 3 นะคะ ยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงชาติ ข้อที่ 8 พลเมืองดีมีคุณลักษณะอย่างไรคำตอบคือเบอร์ 2 นะคะ ดูแลพ่อแม่เมื่อเจ็บป่วย ข้อที่ 9 ชุมชนมีพลเมืองดีอาศัยอยู่จะเป็นอย่างไรคำตอบคือเบอร์ 3 นะคะ ชุมชนสงบสุขน่าอยู่อาศัย และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ค่ะ คนไทยทุกคนในสังคมควรมีลักษณะอย่างไร คำตอบคือเบอร์ 4 นะคะ เป็นคนดีมีคุณธรรม เด็กๆบางคนทำได้เต็ม 10 คะแนนเลยนะคะ เรื่องคะแนนนะคะ คุณครูอนุญาตให้นักเรียนทำส่งย้อนหลังได้ หน้า 16 และหน้า 17 จะเป็นการเก็บคะแนนท้ายบทที่ 1 นะคะ อนุญาตให้เด็กๆทำส่งได้ย้อนหลังนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่ส่งงานครั้งอื่นๆนะคะ อนุญาตให้ส่งย้อนหลังได้ทุกงานเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมวิดีโอคลิปหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กันเลยจ้า
เด็กเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า และทำประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เด็กในฐานะที่เป็นมนุษย์ ย่อมมีศักดิ์ศรีและคุณค่าของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน มีความชอบธรรมในสิทธิและเสรีภาพ โดยสิทธิเด็กเป็นสิทธิที่กำหนดไว้ภายใต้ปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชน พุทธศักราช 2491 และกติกาสากลต่างๆ ที่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย รวมถึงการคุ้มครองตามกฎหมาย หากเด็กไม่ได้รับการคุ้มครองตามมาตรฐานที่ดีแล้ว จะเติบโตขึ้นมาอย่างไร้คุณภาพ สิทธิเด็กจึงเป็นสิทธิประเภทหนึ่งในกลุ่มสิทธิมนุษยชน ที่จะต้องมีการปกป้องคุ้มครองเด็กมากกว่าคนทั่วไป
อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กฉบับนี้ เป็นสนธิสัญญาที่ได้รับการรับรองจากประเทศต่างๆ มากที่สุด และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในภาคีสมาชิกขององค์การสหประชาชาติที่ได้ร่วมลงนามในอนุสัญญาดังกล่าว นั่นหมายถึงประเทศไทยยอมรับที่จะปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนดไว้ในอนุสัญญา ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนในประเทศไทยมีอยู่หลายฉบับ โดยทุกฉบับมีเจตนารมณ์เพื่อคุ้มครองสิทธิและสวัสดิภาพของเด็ก ทั้งสิทธิทางชีวิต เสรีภาพทางร่างกาย อนามัย และทรัพย์สิน อาทิรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่มีบทบัญญัติให้การคุ้มครองสิทธิของบุคคล รวมทั้งสิทธิเด็ก ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กอยู่หลายมาตรา และพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช 2546 ที่ให้การคุ้มครองสิทธิเด็กไว้อย่างชัดเจน ซึ่งกฎหมายเหล่านี้ล้วนมีมาตรการการปฏิบัติต่อเด็กไม่ว่ากรณีใดก็ตาม ต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ และไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม จะต้องให้ความสำคัญกับเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
สิทธิเด็กได้รับการรับรองโดยองค์การสหประชาชาติ ซึ่งต่อมาได้พัฒนานำหลักการต่างๆ มารวบรวมไว้เป็นกฎหมายระหว่างประเทศในรูปของอนุสัญญา คืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งสามารถนิยามคำว่าเด็กได้ดังนี้ เด็กหมายถึงมนุษย์ทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เว้นแต่จะบรรลุนิติภาวะก่อนหน้านั้น ตามกฎหมายที่ใช้บังคับแก่เด็กนั้น คำว่าสิทธิหมายถึง สิ่งนั้นที่เป็นสิ่งที่ผู้คนนั้นพึงมีพึงได้อย่างถูกต้อง คนอื่นจะยอมรับจะขัดขวางหรือริดรอนไม่ได้ สิทธิเด็กจึงหมายถึง บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส มีอำนาจอันชอบธรรมที่จะกระทำการใด ๆ ได้อย่างอิสระ โดยได้รับการคุ้มครองจากกฎหมาย อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก มีสาระสำคัญที่มุ่งคุ้มครองสิทธิเด็กทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสในลักษณะใดก็ตาม เช่น เด็กพิการ เด็กที่ถูกทอดทิ้ง เด็กเร่ร่อน โดยเด็กทุกคนจะได้รับสิทธิพื้นฐาน 4 ประการ 1. สิทธิการมีชีวิตอยู่รอด 2. สิทธิในการพัฒนา 3. สิทธิในการได้รับการคุ้มครอง และ 4. สิทธิในการมีส่วนร่วม สิทธิในการมีชีวิตอยู่รอด หมายถึง สิทธิของเด็กที่คลอดออกมาแล้วจะต้องมีชีวิตอยู่รอดอย่างปลอดภัย เมื่อทุกคนเกิดมาแล้วจะมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเกิดมามีร่างกายที่สมบูรณ์หรือไม่ก็ตาม โดยเด็กที่เกิดมาจะต้องได้รับการจดทะเบียนการเกิด รวมทั้งมีสิทธิตามความจำเป็นขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิต สิทธิในการพัฒนาหมายถึง การได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เมื่อเด็กเจริญเติบโตขึ้น มีสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ ความรู้สึกนึกคิด ศีลธรรม รวมทั้งสิ่งที่เด็กต้องการ เพื่อบรรลุเป้าหมายตามความสามารถ เช่น ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี ที่รัฐจะต้องจัดให้ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ได้รับการฝึกฝน อบรม พัฒนาความรู้สำหรับการเตรียมการประกอบอาชีพตามความถนัด สิทธิในการได้รับการคุ้มครอง หมายถึง การได้รับการคุ้มครองจากการเลือกปฏิบัติ การล่วงละเมิด การถูกกลั่นแกล้ง การถูกทอดทิ้ง การกระทำทารุณ หรือการใช้แรงงานเด็ก โดยรัฐมีนโยบายคุ้มครองเด็ก จัดให้มีกองทุนคุ้มครองเด็ก และคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ ผู้ใดพบเห็นเด็กที่ถูกปฏิบัติโดยมิชอบ จะต้องให้การช่วยเหลือเบื้องต้น และต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องโดยเร่งด่วน สิทธิในการมีส่วนร่วมหมายถึง การให้เด็กได้รับบทบาทที่สำคัญในชุมชน เด็กมีสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมในสังคม มีอิสระในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่มีผลกระทบต่อชีวิตของตนเอง เด่นของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก 1. ไม่มีการแบ่งแยกเพศ เชื้อชาติ ศาสนา 2. ครอบคลุมเด็กทั่วโลก เป็นสิทธิเด็กสากล และ 3. ครอบคลุมสิทธิต่างๆ ที่เด็กพึงได้รับทุกด้านอย่างสมบูรณ์ ข้อ 1 เด็กและเยาวชนพึงได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน โดยปราศจากการแบ่งแยกหรือกีดกัน ไม่ว่าโดยวิธีใด ๆ ในเรื่องเชื้อชาติ สีผิว เพศ ภาษา ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง เผ่าพันธุ์แห่งชาติ หรือสถานะอื่น ๆ ไม่ว่าจะของเด็กหรือของครอบครัวก็ตาม 2. เด็กและเยาวชนพึงได้รับการพิทักษ์คุ้มครองเป็นพิเศษ อันจะช่วยให้เด็กสามารถพัฒนาทั้งทางกาย ทางสมอง และจิตใจ เพื่อให้อยู่รวมกันในสังคมได้อย่างปกติชน 3. เด็กและเยาวชนมีสิทธิ์ที่จะมีชื่อและมีสัญชาติแต่กำเนิด ข้อ 4 เด็กและเยาวชนพึงได้รับความมั่นคงทางสังคม การเติบโตอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นทั้งแม่และเด็กควรได้รับการดูแลและคุ้มครองเป็นพิเศษ ทั้งเมื่ออยู่ในครรภ์และภายหลังเมื่อคลอดแล้ว โดยได้รับสิทธิ์ในเรื่องที่อยู่อาศัย ได้รับอาหาร ได้รับการดูแลทางการแพทย์ และโดยเฉพาะเด็กๆ ให้ได้รับการเล่นรื่นเริงเพลิดเพลินด้วย ข้อที่ 5 เด็กและเยาวชนที่พิการทางร่างกาย สมอง และจิตใจ มีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาพิเศษ หมายถึงการดูแลรักษาและการศึกษาที่เหมาะสมกับสภาวะของเด็กโดยเฉพาะ ข้อ 6 เด็กและเยาวชนพึงได้รับความรักและความเข้าใจ อันจะช่วยพัฒนาบุคลิกของตน โดยเติบโตอยู่ในความรับผิดชอบของบิดามารดา และในทุกกรณี เด็กจะต้องอยู่ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ปลอดภัย และไม่พลัดพรากจากพ่อแม่ ในกรณีที่เด็กไม่มีครอบครัว หรือมาจากครอบครัวที่ยากจน จะได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากรัฐ หรือองค์การต่างๆ ข้อ 7 เด็กและเยาวชนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา ซึ่งครูควรจัดให้เปล่าอย่างน้อยในชั้นประถมศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมโดยทั่วๆไป และให้เด็กเติบโตเป็นสมาชิก ผู้ยังประโยชน์ต่อสังคมคนหนึ่ง การศึกษานี้ครอบคลุมถึงการแนะแนวทางชีวิต ซึ่งมีบิดามารดาเป็นผู้รับผิดชอบก่อนบุคคลอื่นๆ ข้อ 8 เด็กและเยาวชนจะเป็นบุคคลแรกที่ได้รับการคุ้มครองและสงเคราะห์ในทุกกรณี 9 เด็กและเยาวชนพึงได้รับการปกป้องให้พ้นจากการถูกทอดทิ้ง จากความโหดร้ายทารุณ และการถูกข่มเหงรังแกทุกชนิด เด็กจะต้องไม่กลายเป็นสินค้า ไม่ว่าในรูปแบบใด จะต้องไม่มีการรับเด็กเข้าทำงานก่อนวัยอันควร ไม่มีการกระทำใด ๆ อันชักจูงหรืออนุญาตเด็กให้จำต้องรับจ้างงานทันที ซึ่งอาจจะเป็นผลร้ายต่อสุขภาพของเด็ก หรือเป็นเหตุในการพัฒนาทางกาย ทางสมอง และทางจิตใจของเด็กต้องเสื่อมลง ข้อ 10 เด็กและเยาวชนพึงได้รับการคุ้มครองให้พ้นจากการกระทำที่แสดงถึงการกีดกัน แบ่งแยก ไม่ว่าทางเชื้อชาติ ศาสนา หรือรูปแบบใด ๆ เด็กจะต้องได้รับการเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมา ในภาวะแห่งจิตที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ และมีการหย่อนหนักหย่อนเบา มิตรภาพระหว่างชนชาติต่างๆ สันติภาพ และภาพสากล
Last for 10